จะชั่วจะดีก็ขึ้นอยู่กับของเขาเอง นะ เขาก็จะได้รับผลกรรมของเขาเอง แต่ที่แน่ๆก็คือ บุญคุณนั้นแกมีให้ มีกับเรานี่แน่นอนที่สุด คือให้เราเกิดขึ้นมา ถึงจะเกิดมาแบบด้วยความยากลำบากอยู่แบบโอ้โหทำไมไม่เกิดมาเป็นลูกคนรวยทำไมไม่เกิดมาเป็นลูกเจ้าของบริษัทใหญ่ๆ ทำไมไม่เกิดมาบนกองเงินกองทอง ซึ่งเรื่องนั้นมันไม่สามารถจะเลือกเกิดได้ ทุกคนก็อยากจะสบาย <laughs> เกิดมาแล้วใช้เงินไม่หมดในชาติหนึ่งใช้เงินยังไงก็ไม่หมดเป็นสักทีเพราะอะไรเงินมันเยอะเกินไป เห็นไหม แต่จงภูมิใจไว้เถิดนะครับว่าเราเกิดเป็นคนน่ะนะ ภูมิใจไว้ได้เลย อย่างน้อยๆ เราก็เป็นคน อาการก็ครบนะ32ถึงจะจนนะครับ ไม่ได้ดังเหมือนมีอย่างเขาเราก็ไม่ต้องสนใจถ้าเราไม่ได้ ลำบากจนเกินไปนักนะ มันก็ยังพอทนได้อยู่ FC ถูกไหม มันจะเป็นยังไงก็ช่างมันเถอะ ตายไปแล้วก็แล้วกันเนี่ย แต่ปัจจุบันถ้ายังมีชีวิตอยู่ก็ทำดีต่อไป ไม่ให้ใครเข้ามาตำหนิติติงได้ก็เพียงพอแล้ว ให้เขามาด่าหรือให้มันเข้ามา สาปแช่งนะครับ ไม่เหมือนคนบางคนนะครับ นี่แหละ ใช่ครับผมไม่มีใครจะเอาชนะกรรมคือกรรมเวรมันขึ้นอยู่กับการกระทำของเขานั่นแหละนะครับแม่ เหรอ <laughs> แม่นอกไส้เลยนะโอ้ยให้มันทำไปเถอะนะครับมันก็ได้แต่ตัวมันเองนั่นแหละ มันก็ยังตำหนิมันก็ยังว่าบอกว่าโอ้ยมันไม่ได้ด่า เด็กนะไม่ได้มูลี่เด็กนู่นนั่นมันมูลี่มันก็ขอโทษไปแล้วแอดเห็นมันด่าอยู่บ่อยๆนะมันมูลี่อยู่บ่อยๆ มันไม่ได้มูลี่ครั้งเดียวก็เลิกไปซะที่ไหนเดี๋ยวมันก็ออกมาพูดใหม่ นิสัยไม่ดีอย่างงู้นอย่างนี้นิสัยเลวอย่างงู้นอย่างนี้ นิสัยเป็นแบบนู้นแบบนี้ หลังค่อมมั่งนะ ลูกมันไม่เป็นก็ให้มันรู้ไปนะ FC ลูกมันไม่เป็นก็ให้มันรู้ไป สักวันนึงเถอะ ลูกมันจะได้รับผลกรรม อย่างที่มันมูลี่ลูกคนอื่นเขา เอาจริงๆมันไปว่าเขายังไงเดี๋ยวมันก็จะได้รับผลกรรมอันนั้นเหมือนกัน ถูกไหม แล้วยิ่งอายุขนาดนี้แล้ว แอดว่ามันคงจะลำบากแล้วก็อาจจะทุกข์ทรมานมากก่อนจะสิ้นใจเนี่ย FC นะ ก่อนจะสิ้นใจไปเนี่ยน่าจะลำบากน่าจะทรมานมากที่สุดเพราะว่าทำกรรมไว้เยอะ ด่าคนนั้นไม่พอใจคนนี้นะแซะคนนั้นคนนี้ มันก็ไม่ยอมรับหรอกว่ามันไปด่าเขามันบอกว่ามันทำงานมันไม่ได้ด่าก็ทำงานของมันนี่แหละด่าชาวบ้านน่ะงานของมันคือด่าชาวบ้านแซะคนนู้นแซะคนนี้ ว่าเด็กว่าคนแก่ นะ มันเป็นนิสัยไปแล้ว พูดง่ายๆมีแต่คนเขาโมโห <laughs> พูดถึงมันเขาก็จะโมโหสุดขีดอ่ะ ที่มันไปมูลี่เด็กเนี่ย ใช่ครับผม ไม่ได้ใส่ซื่อใช่ไหม ตัวเองส่งเสียแม่พ่อให้มีเงินใช้ใช่ไหม ใช่ครับผม แอดก็เหมือนกัน แอดมันอาจจะไม่ได้ให้เยอะแต่แอดก็ให้ทุกเดือนนะ ให้ทุกวิคทุกเดือนก็ให้ทุกครั้งนั่นแหละ ให้แกเรื่อยๆก็ให้ตามที่เราพอจะให้ได้แต่เราก็ให้ไม่ขาด มี อะไรต่ออะไรก็ติดต่อได้ นะ น้องเนิ้งเนี่ยก็ติดต่อได้แล้วก็ให้พ่อให้แม่อยู่แล้ว คือเราทำได้เราก็ทำอ่ะแหละ FC นะเราไม่ได้ทิ้งนะเราก็ทำ เราไม่ต้องการให้ผลที่เราทำเนี่ยมาตอบสนองเราหรอกเราทำเพื่อ ทดแทนพระคุณไง ทำเพื่อไม่ต้องการสิ่งตอบแทนใดๆทั้งสิ้น ใช่ไหม ทำเพื่อหน้าที่ของเราต้องควรกระทำอย่างยิ่งก็คือหน้าที่เราต้องดูแลมันเป็นเรื่องที่ถูกต้องเลย ใช่แอดก็ว่าอย่างนั้นนะดอกอ้อเขาก็ลำบาก แล้วถามว่า ใครจะไปช่วยเหลือเขาล่ะ ถูกไหมใครจะไปอยากจะไปช่วยเหลือเขาFC เขาก็ต้องเห็นแหละเขาพูดแบบนี้เขาดูถูกครอบครัวตัวเองนะครับ FC คิดว่า FC คนอื่นเขาจะไม่รู้เรื่องเหรอ ยังจะไปช่วยเหลือเขาอีกเหรอหรือยังไง แพ้คนจบวิทย์เหรอ <laughs> มันไม่เกี่ยวหรอกนะแอดว่ามันคือลักษณะก็คือว่านะ ก็คือใครผิดใครถูกมากกว่า เขาดูที่คำว่าผิดหรือถูก ใครผิดหรือถูกแค่นั้นเอง การจบมาก็ไม่ได้เกี่ยว ถึงคุณจะจบเกษตรถึงคุณจะไม่จบเกษตรแต่คุณทำผิด คนที่เรียนกฎหมายทำผิดก็ต้องผิด ถูกไหม คุณเรียนกฎหมายแล้วคุณจะถูกทุกเรื่องมันเป็นไปไม่ได้งั้นเขาจะเขียนกฎหมายไว้ทำไมเราดูที่กฎหมายว่ากฎหมายมันระบุไว้ว่าผิดหรือถูกประมาณนั้นนะครับ ไม่ได้แล้วนะ 98 แล้วใช่ไหม เออ ถูกต้อง ไม่มีใครว่าเราได้หรอกป้าจิ๊บ ถ้าเราดูแลพ่อแม่จนกระทั่งแกสิ้นไปน่ะนะครับ ไม่มีใครเขาว่ากล่าวเราได้เลย เออ ไม่มีใครเขาจะมาตำหนิติติงเราได้เลย บอกได้เลย ไม่มีหรอก เออ มีแต่เขาจะชมเชยนะครับ ในคุณงามความดีนะครับ ที่เราดูแล บิดรมารดามาได้นะ ให้มันตลอดรอดฝั่งนะครับ ถ้าเป็นไปได้ ถ้าเรากล่าวได้เนี่ย เราก็จะกล่าวบอกว่าให้แกอายุยืนหลายร้อยปีเลยแล้วกัน อยู่เป็นมิ่งขวัญ อยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของลูกหลานต่อไป เออ แต่ก็ยังว่าแหละ มนุษย์ก็มีอายุขัยของมันอยู่แล้ว เออ สิ้นอายุขัย ก็ต้องเป็นไปตามกรรมนะครับ มีเกิด มีแก่ มีเจ็บ มีตาย มันเป็นเรื่องปกติของปุถุชน เป็นมนุษย์นะครับ มันไม่เกี่ยว ก็คือพูดง่ายๆว่าใครผิดใครถูกมากกว่า <laughs> นะ นามิ ใครผิดใครถูกมากกว่า ดูกันตรงนั้นมากกว่า ถ้าเขาทำถูก มันก็ถูกอยู่แล้ว ถูกไหม ในหัวข้อตัวบทกฎหมาย ถ้าเขาทำถูก ก็ถูก แต่ถ้าเขาผิด เขาต้องอ่านว่าผิดสิ เออ คุณคิดว่าคุณเรียนกฎหมายแล้วคุณจะไม่ผิดเลยเหรอ มันเป็นไปไม่ได้ <laughs> เออ มันเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมล่ะ เออ เพราะมันก็ต้องผิดอยู่ดี ในเมื่อมันผิด กฎหมายเขามีบทบัญญัติเอาไว้แล้ว อันไหนผิด อันไหนถูก เขาบัญญัติเอาไว้เรียบร้อยแล้ว เออ เพราะฉะนั้นคุณจะเรียนมาในสายตรงก็แล้วแต่ เออ คุณเรียนมาสายตรง แต่ว่าคุณทำผิด มันก็คือผิดนั่นแหละ <coughs> ก็แพ้ มันก็อย่างนั้นแหละณัฐนันท์ เออ มันจะว่าอะไรได้ ก็ตัวเองไปเล่นงาน ไปว่า ไปกล่าวเขา ก็เป็นเรื่องปกติ ไม่น่าที่จะต้องผิด ที่จะต้องดีนะ แต่เขาไม่ได้ลงโทษแบบหนักหน่วงอะ <laughs> เออ แต่ก็ไม่แน่นะ ถ้าโดนไปบ่อยๆเข้า มันก็คงไม่ดีเท่าไหร่หรอก เรื่องพวกนี้ เออ โดนซ้ำโดนซากอะ นั่นแหละ FC นะ เออ สบายดีครับผมนะครับ นี่ FC นะครับ เราก็ว่ากันแหละนะ ยังไงก็ ต้องเข้าใจเนาะ คนเรามันยังไงมันก็ต้องอยู่ร่วมกันนะครับ มนุษย์เป็นสัตว์สังคม อยู่รวมตัวกันนะครับ คุณจะมีปัญหา คุณจะฟาดฟันกันยังไงก็แล้วแต่ สุดท้ายก็ต้องตายจากกันอยู่ดี โดนไป 100,000 เหรอ <laughs> คนเขามีเงินมันไม่ใช่เรื่องใหญ่หรอก FC นะ คนมีตังค์เขาไม่ได้มีปัญหากับเรื่องตรงนี้นะ แอดบอกได้เลย จิ๊บจิ๊บนะ จิ๊บจิ๊บ ก็ธรรมดานะครับนะ โม้ไว้ก็ธรรมดาแหละ แต่ว่า คือผิดมันก็คือผิดนะ เราต้องยอมรับความเป็นจริงนะ พูดง่ายๆ ผิดก็คือผิด มีข้อไหนที่ไม่ผิด คุณจะไปแก้ให้มันเป็นถูกเนี่ย มันคงเป็นไปได้ยาก ใช่ ถูกต้องนะครับ คนเรามันต้องมีคุณธรรมศีลธรรมอยู่ในใจอยู่แล้ว FC นะครับ มันต้องมีอยู่แล้วเรื่องพวกนี้ นะ การเรียนนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ย อาจารย์หรือครูเขาก็สอนไว้อยู่แล้ว อันไหนดี อันไหนชั่ว ถูกไหมล่ะ หลักการของมันอะไรต่างๆนะครับ ที่จะให้ นะครับ FC มันชัดเจนอยู่แล้ว <laughs> ใช่ไหม คนอื่น เอาถ้าเอาอีกก็โดนอีกอะนะ ถ้าเอาอีกก็โดนอีกอะ พูดง่ายๆ เล่นงานเขาต่อไปก็โดนอีก โดนใหม่ได้นะ โดนแล้วก็โดนอีกอะ ได้อยู่ แล้วมันก็จะไม่จบนะครับ คุณเริงไพรนะ กดให้แล้วขอบคุณมากครับผมนะครับ คุณวานิดานะครับ สวัสดีครับผมนะ ก็ทักทายไปนะครับ FC เนาะ อาจจะไม่ได้ทักทายทุกคนนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ ที่เข้ามากดไลค์ให้ด้วยนะ ใช่ครับผม เขามีเงินมันก็ไม่มีปัญหา FC มีตังค์ก็อยู่ได้หมดแหละนะ แอดว่านะ เอาพูดง่ายๆ มีเงินมีทองก็ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ มีเงินมีทอง เขาก็หามาได้อะ FC นะ <laughs> ใช่ครับผมรับแล้วนะครับเขาก็รับแล้วเพราะว่าทนกับแรง ของสังคมไม่ไหวนะครับนะ ทนกับคือมันไม่เด่นชัดไง มันไม่เด่นชัดมันไม่อะไร มันก็จะต้อง พูดง่ายๆมันก็ต้องสืบต่อไป เพราะมันคลุมเครืออยู่ในเรื่องพวกนี้นะ ถ้าอันไหนมันคลุมเครือแล้วมันไม่เด่นชัดมันไม่ กระจ่างเนี่ย ก็ต้องออกมาชี้ให้มันกระจ่าง ให้สิ้นสงสัยเอาง่ายๆก็ต้องรื้อขึ้นมาใหม่ <coughs> ไม่ได้เข้าไปดูใช่ไหม ขึ้นไปศาลวันนี้เหรอ <laughs> ก็ว่ากันไปเนี่ยอันนั้นน่ะก็ว่ากันไป นะเรื่องราวของเขานะเราก็ต้อง ให้เขารื้อคือเพื่อความโปร่งใสนะ เพื่อความโปร่งใสและเพื่อความชัดเจน มันจะได้ อันไหนเท็จอันไหนจริงไงมันจะได้รู้กันไง ถ้ามันไม่สิ้นสงสัยเขาก็สงสัยกันอยู่นั่นแหละ FC เหมือนกันเนี่ย นะ เหมือนแม่นอกไส้มันบอกว่าเอ้ย เนี่ยถ้าเขาไม่อุทธรณ์นะถ้าเขาไม่แก้อุทธรณ์ก็หมายความว่าเงินจะต้องได้เหมือนเดิม ไม่แก้เรื่อง คดีแพ่งเนี่ยเงินจะต้องได้เหมือนเดิม นะนู่นนี่นั่นก็แล้วแต่ที่มันจะคิด แอดกล้าพูดได้เลย ถ้ามันไม่ชนะ ก็อย่าได้หวังเลยว่าจะได้เงินสักบาทหนึ่งอะ <laughs> ฮะ พูดกันสั้นๆเลยถ้าไม่ชนะก็ไม่มีโอกาสที่จะได้เงิน พูดแค่นี้ มันอย่าคิดว่ามันจะได้เงินนะ มันยังพูดว่า ถ้าไม่แก้อุทธรณ์ก็น่าจะได้เงินตามที่ศาลชั้นต้นท่าน พิพากษามาก็คืออ่านคำพิพากษามา มันก็ต้องแล้วแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาจะชนะหรือไม่ ไม่ใช่ว่าแพ้ชนะก็ต้องจ่ายทั้งนั้นนะมันไม่ใช่ ใช่ไหม นั่นแหละ FC เพราะฉะนั้นคุณต้องชนะก่อนคุณถึงจะได้ตังค์ ถ้าคุณไม่ชนะคุณก็จบ ตรงนั้นเลย <laughs> สิ่งที่สู้มาน่ะนะครับสิ่งที่สู้มาแล้วก็ทุ่มเทมาก็ศูนย์นะครับ คุณก็ได้แต่ตรงนั้นน่ะไปเยอะ เขาก็หวังนั่นแหละนะ FC ไม่หวังได้ไงก็คืออย่างอื่นมันอาจจะไม่มีแล้วไงมีให้ความหวังไง ก็ต้องหวังสิคนมันมีความหวังตรงนั้นเนาะ ใช่ไหม คนมีความหวังตรงนั้นเขาก็ต้องหวัง FC เพราะว่าถ้าหวังแล้วมันได้เขาก็อยากจะได้แหละเพราะอะไร เงินเขาต้องใช้จ่ายอีกเยอะ <laughs> ก็นั่นแหละก็รอกันต่อไปแหละว่าจะสรุปแล้วจะได้ใช้เงินหรือเปล่าหรือยังไง ได้ใช้หรือเปล่า จะได้ใช้เงินหรือเปล่าแค่นั้นแหละ FC ก็ต้องดูกันต่อไปนะครับแอดว่านะปีนี้รู้เรื่องอ่ะนะปีนี้แอดว่าจะรู้เรื่องแล้วล่ะ มันต้องชัดเจนมันต้องเด่นชัดนะ ใช่ไหม ถ้ามันยังคลุมเครือมันยังคาราคาซังมันก็จะต้องเป็นอย่างเงี้ยนะ ก็ต้องว่ากันไปเรื่อยๆ ใช่จะเอาต้อง10 กว่าล้านนะ <laughs> นะ โอ้มันไม่ได้หรอก FC เขาไม่ให้เห็นไหมนะเขาก็ไม่ให้ เขาให้คนละล้านเศษๆเอง นะครับให้คนละล้านเศษๆเอง ใช่ครับผมจะได้ใช้ตังค์หรือเปล่ายังไม่รู้เลยนะ ก็ต้องคิดกันดูอยู่นะครับ สวัสดีครับคุณแม่สุมนนะครับสวัสดีครับผม ก็ลงไลฟ์นี่แหละคุณแม่นะครับลงไลฟ์ก็คงจะ หาข้าวกินแล้วนะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับดีขึ้นไหมอาการนะคุณแม่ คุณมา นี่นะครับสวัสดีครับคุณนงแขด้วยนะครับผม นี่นะ FC มัมนะครับสวัสดีครับผม ก็อย่างว่าแหละ FC นะก็ต้องทนนะครับเงิน10 ล้านนะ ให้ไปเอาในคุกเหรอ <laughs> มันต้องชนะก่อนนะคุณแม่มันต้องชนะที่อีก2อ่ะ สุดท้ายแหละ ต้องชนะก่อน มันถึงจะได้ถ้าไม่ชนะเลยเนี่ยมันไม่มีทางจะเอาไปได้หรอก ถ้าคนไม่ผิดเขาจะให้ทำไมถามหน่อยนะครับเขาไม่ได้ทำไหม ถามหน่อยแล้วเขาจะให้ทำไม ถูกไหม อ๋อไปฉีดยามาอาการดีขึ้นแล้วนะครับก็ดีแล้วล่ะไงก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ นี่แหละ FC 10 ล้านมาจากไหนล่ะ ก็ชนะไง คุณนามิ 10 ล้านก็ชนะไง <laughs> ถ้าไม่ชนะก็เป็นอากาศธาตุไปเลย กลายเป็นอากาศธาตุเลยนะ ไปกับสายลมแสงแดด คืออากาศเนี่ยก็จับต้องไม่ได้อยู่แล้ว FC จับต้องไม่ได้ ก็ตามนั้นเลย